วัสดีค่ะ วันนี้ ได้รับ ถ้วยร้อนอันนี้แล้วนะคะ เป็นมาม่าแบบที่ ไม่ต้องมีน้ำร้อนนะ ไปสั่งมา6ถ้วยเนาะ เป็นแบบ รสชาติหม่าล่า3ถ้วย แล้วก็แบบชาบูน้ำดำอีก3ถ้วยนะคะ ทีเนี้ยได้รับแล้วตื่นเต้นมาก ก็เลยอยากจะลองชิม ทั้งๆที่ยังไม่ต้องออกเดินป่าหรอกเนาะ แต่ว่า อยากรู้ว่ามันทำได้จริงไหม แล้วรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ก็หน้าตากล่องนะคะ แกะมาก่อน ตื่นเต้นนะเนี่ย นี่ข้างในมีเป็นอย่างนี้ มีช้อน มีเครื่องปรุง เครื่องปรุงนะคะ เส้นเนาะ ทีนี้ ข้างล่าง ข้างล่างก็จะมีไอตัวที่มันทำความร้อน นะคะ ตัวที่มันทำความร้อน ทีนี้ทำไงอะเดี๋ยว ดูวิธีก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เขาบอกว่าให้ใส่ถุงทำความร้อนแล้วก็เติมน้ำแค่ขอบถ้วยด้านล่างนะคะ ใส่ถุงทำความร้อน แล้ว ใส่ถ้วยด้านล่างนะคะ ลองเลย ฮึบฮึบฮึบ ตื่นเต้นนะเนี่ย นี่ก็เป็นวิธีที่ เรา ทำมาหากินเองได้อีกวิธีหนึ่งเนาะ เวลาเดินป่าหรือว่าเวลาแบบเดินทางไกลใช่ป่ะนี่ถุงร้อน นะคะ เขาบอกว่าอะไร ใส่ เติมน้ำแค่ขอบถ้วยด้านล่าง ขอบถ้วยด้านล่างนะ ลองเลย อันนี้ใช้น้ำสิง 1 2 3แค่ขอบถ้วยนะ ขอบถ้วย แล้วไงต่อ นี่ตื่นเต้นแบบทำแบบไม่ได้เต็มตัวอะไรเลยนะเนี่ย แกะถุงบะหมี่เครื่องปรุง ผัก เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้วอ่ะ มันเดือดแล้วอ่ะ เขาบอกให้แกะบะหมี่ นะ มันเดือดไวไปไหมอ่ะ เดือดไวจนตกใจอ่ะ ตื่นเต้นมาก ตัดก่อน กรรไกรตัดไม่ออกอีก เจ้า นี่ ลองเลย ก็เอาเส้นใส่ถ้วยใช่ไหม อาจจะดูโลกนิดหนึ่งนะ เพราะว่าไม่ได้เต็มตัวมัวแต่ตื่นเต้นแล้วก็จะทำเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพ่อบ้านเนาะ นิสัยพ่อบ้านก็จะประมาณนี้ โลกๆหน่อยนะคะ แยกถ้วยด้านในออกใช่ไหม แยกถุงพลาสติก ใส่เส้นวางถ้วย ไปบนถ้วย เติมน้ำ โอเค แกะถุงบะหมี่เครื่องปรุงผักและเติมน้ำ ผักและเติมน้ำ โอเค แกะผักก่อน เฮ้ยน้ำมันเดือดไวมากเลยอะ มันทำความร้อนไวมากแล้วมันจะกินได้จริงไหมเนี่ยเส้นมันจะนิ่มไหมอะ ตื่นเต้นนะเนี่ย อ่ะแกะเครื่องปรุงก่อน นะคะ เฮ้ยทำไมเราตื่นเต้นขนาดนี้ เครื่องปรุงเสร็จแล้ว ใส่น้ำได้จริงๆเหรอ น้ำธรรมดาเนี่ยนะ ไม่อยากจะเชื่อ อ่ะใส่น้ำแล้วนี่ ฮึบ เขาบอกว่าให้วางลงไปนะ วางมันจะพอดีไหมเนี่ยอ่ะวางลงไป แล้วก็ปิดฝา ตื่นเต้นว่ะ ฮึบ อ่ะปิดฝาแล้ว ดูซิมันจะเป็นยังไง ปิดฝาแล้วก็รอ 5-10 นาทีนะคะ 5-10 นาที เดี๋ยวเราพอดไว้ก่อนแล้วกลับมาดูกัน เอาละค่ะตอนนี้ครบ5 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราเปิดฝากันเห็นควันไหมจริงๆเมื่อกี้มันพุ่งสูงมากเลยนะควันอ่ะอานุภาพของมันนะไม่น่าเชื่อนะคะเปิดดูพร้อมๆกัน ว้าวเป็นไงเล่าเส้นนุ่มจริงด้วยอ่ะ แล้วผักก็นิ่มด้วยนะคะ ที่บ้านเสียงดังนิดนึงเพราะว่ามีคนมาตัดหญ้าให้ที่บ้านนะคะโอเควันนี้รีวิวแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวชิมยังไงเดี๋ยวมาบอกรสชาติกันนะคะโอเคแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ